อันนี้จะเป็นงานรวมพลคนรักก้าวไกลอีกรอบหนึ่งเมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีความเคลื่อนไหวเรื่องของการคัดเลือกหัวหน้าพรรคและคณะกรรมการบริหารพรรคนะคะ
ค่ะ
หลังจากที่คุณทิมพิธาเนี่ยเขาลาออกไปประกาศไปวันที่ 15 กันยายน ตอนนี้มีข่าวว่าคุยกันเสร็จแล้วนะ วางตำแหน่งเรียบร้อย รอประกาศอย่างเป็นทางการ 23 กันยายนนี้ และหัวหน้าพรรคคนใหม่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ เป็นชื่อของคุณชัยธวัชตุลาธน ซึ่งท่านก็เป็นรักษาการเลขานุการพรรคอยู่แล้วนะคะ ส่วนตำแหน่งสำคัญอื่นๆ เช่นเลขาธิการพรรคก้าวไกล เป็นของคุณอภิชาติสิริสุนทร รักษาการกรรมการบริหารพรรคสัดส่วนภาคเหนือ คุณพริศวัชรศิลป์จะเป็นโฆษกพรรคค่ะ และแกนนำพรรคเนี่ยยังเสนอชื่อคุณปกรณ์วุฒิด้วยนะ สสบัญชีรายชื่อ ให้ทำหน้าที่ประธานวิปฝ่ายค้านในสภาอีกด้วยนะคะทางด้านของคุณชัยธวัชตุลาธนรักษาการเลขาธิการพรรคว่าที่หัวหน้าพรรคก็พูดถึงความชัดเจนเรื่องนี้ บอกว่าเดี๋ยวมีประชุมกันวันที่ 23 กันยายน เป็นประชุมวิสามัญนะคะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องรอความชัดเจนในวันนั้น ส่วนตัวก็ไม่ได้อยากพูดอะไรออกไปมากก่อนนะคะ ส่วนแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ยเดี๋ยวรอให้ที่ประชุมเขาเสนอก่อนก็แล้วกัน ก็ขอขอบคุณค่ะ ที่มีการเสนอชื่อของเขาขึ้นมาให้เป็นแคนดิเดต แต่ย้ำว่ายังไงยังไงก็ต้องรอการประชุมและการประกาศอย่างเป็นทางการ เช่นเดียวกันค่ะพร้อมไหมนะคะคุณชัยธวัชบอกว่าเอาถ้าถึงวันนั้นเนี่ยไม่ว่าเป็นใครก็ต้องพร้อมทั้งนั้นล่ะค่ะ
อ๋อก็ขอบคุณครับขอบคุณที่มีคนเสนอผมครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องรอการประชุมอย่างเป็นทางการในวันที่ 23 ครับ
แล้วถ้าได้รับคัดเลือกในส่วนนี้ก่อนพร้อมที่จะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่
ก็ไม่ว่าใครที่จะได้รับการคัดเลือกก็คงต้องพร้อม นะครับจริงๆก็มีบุคลากรหลายคนที่พร้อมที่จะ มาเป็นหัวหน้าพรรคอยู่แล้วนะครับ
ถามต่อว่าคุณสมบัติของหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่จะต้องมีจุดเด่นหรือว่ามีความแตกต่างจากคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะคะหัวหน้าพรรคคนเก่ายังไงบ้าง คุณชัยธวัชบอกว่าผู้นำแต่ละคนก็แตกต่างกันอยู่แล้วล่ะค่ะ ไม่มีใครเหมือนใครแบบเป๊ะๆก็คงต้องดูความสอดคล้องสถานการณ์ทางการเมือง พิจารณาไปถึงการทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภาด้วย คุณชัยธวัชเชื่อว่าหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าคุณพิธาไม่ขาดคุณสมบัติแล้ว สุดท้ายท่านจะได้กลับมาปฏิบัติหน้าที่หัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านอย่างสมบูรณ์ เดี๋ยวถึงตอนนั้นเนี่ยก็คงจะมีการปรับเปลี่ยนกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่อีก ซึ่งเอาจริงๆคุณชัยธวัชก็ยังหวังลึกๆนะคะ แล้วก็มั่นใจว่าคุณพิธาจะกลับมาเป็นผู้นำของพรรคก้าวไกลได้อีก
ค่ะ
อย่างช้าก็น่าจะช่วงต้นปีหน้าค่ะ
ผมก็ยังยืนยันเพราะว่าก็เข้าใจว่าประชาชนหลายคนนะครับแล้วก็ผู้สนับสนุนพรรคก็อาจจะมีความห่วงใยเรื่องนี้ ก็อยากจะบอกว่าเราก็ยังมีความมั่นใจนะครับว่าสุดท้ายเนี่ยคุณพิธาจะกลับมานะครับเป็นผู้นำอย่างเป็นทางการของพรรคก้าวไกลได้อีก นะครับก็คิดว่าอย่างช้าก็น่าจะภายในต้นปีหน้า
ไปกันที่รองโฆษกพรรคอย่างคุณภัคมลหนุนอนันต์นะคะสสรายชื่อก้าวไกลให้สัมภาษณ์กระแสข่าวของคุณชัยธวัชที่บอกว่าจะเป็นหัวหน้าพรรคคนใหม่คือทางด้านรองโฆษกพรรคบอกอยากให้รอ 23 กันยายนก่อนไม่ว่ากระแสข่าวจะออกมาเป็นยังไงชื่อใครก็ตามรอก่อนนะคะมันเป็นเพียงการคาดการณ์ยังไม่ใช่มติพรรคทีนี้แคนดิเดตถามว่ามีกันกี่คนคุณภัคมลเนี่ยบอกว่าตัวของภัคมลเองไม่ได้อยู่ใน ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเพราะฉะนั้นยังบอกไม่ได้เหมือนกันว่าแคนดิเดตมีกี่คนแต่ถ้าจะให้คาดการณ์นะน่าจะมีประมาณ3คนไม่ต่ำกว่า3คนด้วยซ้ำไปนะคะคุณชัยธวัชละแน่นอนคุณสิริกัญญาด้วยนะคะแล้วก็รักษาการรองหัวหน้าก้าวไกลนะคะซึ่งคนที่จะมาเป็นเนี่ยต้องเป็นสสเพราะต้องการให้ทำหน้าที่ผู้นำฝ่ายค้านในสภา ในขณะที่คุณพิธานะคะพรรคก้าวไกลจะมีตำแหน่งพิเศษให้หรือเปล่าเรื่องนี้คุณภัคมลตอบว่ามีแน่ๆแต่ตอบอะไรมากไม่ได้เหมือนกันอาจจะไปเกี่ยวกับเรื่องของตัวกฎหมายเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลคุณภัคมลพยายามจะบอกว่ารอการประชุมใหญ่ของพรรค 23 กันยายนก่อนว่ามติจะออกมาเป็นอย่างไรค่ะ